ได้เวลาฟาร์มต่อ เยี่ยโอ้ย อุ้ยเปลี่ยน quest แล้วทุกคน โอ้โห กลายเป็น quest ที่2แล้วนะครับ นี่ เลเวล 1725 มา นี่ครับ quest ที่2นี่ได้เงิน 15,000 บาท วูโกยพีอีกเยอะ แล้วเราจะได้ XP 2เยี่ยม quest นี้ มอนส์อยู่ใกล้กัน แล้วก็ไม่ได้เปิดหาคีด้วย นี่แต่ว่ามันมีกำบัง ผมอยากเจอกำบัง อุ้ย คนสปิน นี่นะ มีสองตัวนี้ ช่วยชอบพอจะปลูก วิสาปัดแล้ว ปัดไปได้ปัดได้ปัดได้ปัดดี ปัดดีเกิน อย่ามาหาเราเล่นกับแม็กมา โอ้โหได้มา2เวลเลยนะครับ ไป3สปิด เยอะดี นะครับ มาอีก วิ แต่ผมว่ากับลูกสอง ดีกว่า ไปกันเลย เพราะว่านานๆทีเราจะกลับมาฟาร์มเวล นะครับ นี่มันก็แต่2 ล้านละ สามารถทำเผ่า V3 ได้เลย ตอนนี้ ทำแล้ว บ่งบอกถึงความการทำเผ่า V4 เฮ้ยเผ่า V3 แล้ว ไม่ ลืมไป ตกน้ำไม่เป็นไร แต่ตกใจมันเกินไป ต้องไปเราจะกลับไปสุ่มผลนะ ใช่ไหมทุกคนต้องกลับไปสุ่มผลดิ อะไรนะ โอ้300ก็มีแค่300โอ้ ถูกกรอบปะเนี่ย ไม่ใช่ใช่ใช่ ถูก วิมีคนพระตื่น เย้พวกนี้ตื่นได้ เอาพี่ เอาพี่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  วิไกลเกินไกลเกิน เอาพี่ ตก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 ไม่เป็นไร อุ้ยพระตื่นเหรอ พระตื่นเหรอ ตื่นเลย ปัง คมแรงจัด แรงเกินไปครับทุกคน อาชี น่าจะสีเขียวใช่ไหมเนี่ยเพื่อน ทำไม ตัวนายเป็นสีเขียว เต็งกระเด็งเต็ง อุ้ยไปไหนแล้ว ไปลูกสองกันเลย แล้ว โดนสลัด โดนสัตว์ลัด อุ้ย ขอมาดูผลก่อนสิ ถ้าผลตรงนี้โชคดีเท่ากับว่าเราจะส่งผลได้ดีผลดีดี ดิวดิวผลม่วงนะผลม่วงนะ เป็นผลม่วงนะ ผลม่วงผลม่วงนะ ผลม่วงอ่ะ อุ๊ยมีคนใช้แม็กบ้าตัวเหมือนกัน ไฮ อุ้ยอะ เวน เปิด5 ขีด ไม่ลงดันนะครับ อุ๊ยแมมมอส ผลตำนานหรือไม่ก็ระดับตำนานไม่ก็ตำนาน ตำนานแบบไหนก็ได้แหละ เฮ้ยผลปลา ผลปลา อุ้ยอันนี้มีแล้ว นี่ผมมีเลี้ยว รับเบอร์มีเลี้ยว น่ะยังยืด รับเบอร์มีเลี้ยว รับเบอร์มีเลี้ยว ก็บอกอยู่ว่ารับเบอร์มีเลี้ยว อุ๊ยเผาอะไรนะ เฮ้ย อุ๊ย มันไม่ถนัดผลซะด้วย หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งไม่โดนไม่โดนไม่โดน เอ้า ไม่เป็นไรตูดน้ำไม่เป็นไรไม่ตายไม่ตาย มาดีมาดีมาดิ จริงจริง โอ้หนึ่ง เป้าใหญ่ ตาย เฮ้ยอะไร ไม่โดนไม่โดน เฮ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว นี่ชนะเว้ย โอ้วิ เลเวล5กันด้วย พอกันเลยเลเวล ผมไม่ อะไรนะ ผมไม่แบกันแล้ว ไปทุกคน ถ้าไปกาวิตี้เล่นๆดูกันเลย เวลาสูง ได้แบบดีๆ โอ้ยพัง เฮ้ยคิดออกแล้วคอมโบใหม่ ผมคิดออกแล้วทุกคน เหมือนจะดันเลย เหมือนจะดันเหมือนจะดัน ได้เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย มา ไปไปไป ไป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  เนี่ย มา คนนอนต้องเอา เลยเลย ไม่รู้ อะไรเนี่ยน้อง ตาย